สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำชามะลิกันนะคะ วิธีทำง่ายมากค่ะ ไปดูกันเลย แนะนำชากันก่อนนะคะ ใช้ชาตรามือที่เขียนว่าชาเขียวกรีนทีนะคะ ไม่ใช่ชาเขียวนมนะคะ ห่อสีเหลืองแบบนี้ดูดีๆค่ะ หรือว่าร้านใครมีชาเขียวโยคุแบบนี้ใช้โยคุไปก่อนก็ได้นะคะ ขั้นแรกเราจะตักชาเขียวขึ้นมาหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ พูนนิดเดียวไม่ต้องพูนมากค่ะ จำไว้นะคะ ถ้าชาเขียวนมยิ่งใส่เยอะๆจะอร่อย เพราะว่าจะมีนมไปตัดรสชาเขียว แต่ถ้าเป็นชาเขียวมะลิไม่ต้องใส่เยอะมันจะเฝื่อนค่ะ จากนั้นเพื่อนๆอย่าลืมลวกถุงกรองก่อนใช้งานครั้งแรกนะคะ อันนี้เราลวกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้ได้เลย เทชาเขียวลงไปนะคะ กดน้ำร้อนไปที่ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ เทสลับชาไปมา สี่ถึงห้า รอบนะคะ ยิ่งยกสูงชาก็จะยิ่งหอมขึ้นค่ะ ตักน้ำตาลทรายขาวที่ สาม ช้อนตวงขาวนะคะ ช้อนตวงแบบนี้ค่ะที่เขาแถมมากับกระปุกแมคโคร แต่ถ้าเกิดใครไม่มีลี่จะตวงใส่ช้อนโต๊ะให้ดูนะคะ หนึ่งช้อนตวงขาวจะเท่ากับประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะพอดีนะคะ ไม่ต้องตักพูนนะคะ มันจะเสมอช้อนโต๊ะพอดีค่ะ ใส่ลงไป สาม ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นมาถึงนางเอกของงานนี้นะคะ มะลิลองบีชค่ะ กลิ่นหอม เราจะเทลงไปแค่ สิบมิลลิลิตร พอนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ลี่เคยใช้เยอะแล้วค่ะ คิดว่ามันจะอร่อยแต่ปรากฏว่ารสเฝื่อนนะคะ ส่วนผสมครบแล้วเรามาสกัดชาของเราค่ะ ชามะลิเราไม่ต้องแช่ทิ้งเอาไว้นานเหมือนชาเขียวนมนะคะ ใช้เครื่องตีฟองช่วยได้นะคะ เพื่อเพิ่มความละมุนให้กับน้ำ ถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ เตรียมแก้ว เตรียมน้ำแข็งให้พร้อมค่ะ ที่ร้านลี่จะใช้แก้ว สิบแปด ออนซ์นะคะ เทน้ำชาลงไปนะคะ น้ำแข็งจะยุบตัวเล็กน้อยค่ะ ให้เราเติมน้ำแข็งให้พูนๆนะคะ จนเต็มแก้วเลย แล้วก็ค่อยเทชาส่วนที่เหลือลงไปนะคะ พอดีลูกค้าเข้าค่ะ ในคลิปนี้คือคุยกับลูกค้าอยู่นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆปรับได้ตามชอบเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามได้เลยค่ะ เพื่อนๆแคปหน้าจอสูตรเอาไว้ได้เลยนะคะ